เอาละครับวันนี้นะครับอยู่กับผม Kongek Paper Car นะครับ วันนี้เราจะมาสอนพับรถไทยแลนด์ No 1ถึง No เท่าไหร่นะ No 9นะโอเคมันจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวเราเริ่มมาที่ No 1กันก่อนนะครับ อันนี้ No 1ชึบ No 1แล้วก็พับครึ่งนะครับ No 1มันจะโคตรง่ายเลยนะ1ปึ๊บ โอเค No 1มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือพับครึ่ง เสร็จแล้วพับงี้ ซึ่งมันจะง่ายมาก ให้คุณเอาตรงนี้มาโดนเส้นตรงนี้นะครับ นี่ให้พับเป็นอย่างเงี้ย แบบมี4ส่วนนะ1 2 3 4มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะ ตรงนี้เขาจะพับผิดกันบ่อยเขาจะพับเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะพับอย่างนี้ แต่ที่จริงไม่เขาพับเป็นอย่างนี้ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ดูนะครับ โอเค เราก็ดูว่ามันมีกี่รูโอเคมันมี1 2 3มี3รูให้คนเอารูบนนะครับ รูบนนี้ก็คือรูนี้นะครับ แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป ใส่รูบนนะ ชึบ ไอ้ตรงนี้มันก็จะแบบมันจะใส่ยากหน่อยนิดนึงนะ ให้คุณใส่ให้สุดเลยนะครับ อุ้ย พอคุณใส่สุดแล้วคุณก็เว้นนะครับเว้นเป็น3ส่วน เว้นไง1 2 1 2 3เว้นเป็น1 2 3เป็น3ส่วนนี่ก็คือ1แล้วก็ขีด2อย่างนี้แล้วก็พับออกมา อย่างเงี้ย โอเคคุณก็จะได้ที่มีขีดตรงนี้มา เสร็จแล้วคุณก็ เอาตรงนี้นะเหมือนเดิมแต่มันจะต้องให้โดนเส้นตรงนี้ครับ ชุบ นี่ก็คือ Thailand No 1โอเค เดี๋ยวเรามาดูโน2เลยนะ โน2มันจะเหมือนกันนะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง มาแล้ว อุ้ยนี่มันขาดไม่เอา แป๊บหนึ่ง มาแล้ว โอเค โนสองเราจะใช้กระดาษ แผ่นเดียวเหมือนกันนะครับแค่ เราใช้กระดาษครึ่งแผ่นนะครับ เนื่องจากถ้าเราพับโนสองนั้น แล้วมันปลิวเพราะว่ามันบางเราก็เลยได้คิด ผมก็เลยได้คิดสูตร ที่จะทำให้มันไม่ปลิวนะครับ นี่ เหมือนโนหนึ่งเด๊ะเลย ใส่เหมือนกันแค่ผมนี่เดี๋ยวทำให้ดู ไปนะก็ใส่เหมือนเดิมนะ ก็ใส่สุดเหมือนเลยนะ แบ่งสามส่วน เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องก็ได้นะอันนี้แบ่งเป็นไม่ต้องแบ่งแหละให้มันแบบ อันนี้เหมือนที่คุณเป่าความลึกมัน คุณก็ พับไปเหมือนกันนะ มันจะพับสองด้านนะ มันจะไม่ปลิวนะครับ โอเคโนสอง โนสองมันจะคันเล็กแต่พิวนะครับโอเคเนี่ย นี่อันนี้คือโนสอง โนสองมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทึบ มันจะเป่าได้สองด้านนะครับ อันนี้คือโนสองมันจะเป่าได้สองด้าน โอเค ก็แรงเหมือนกันนะครับ ไปก็โนสามนะครับ โนสามจะ โนสามมันจะพับยากหน่อยนะครับนิดนึง อันนี้ขาดไม่เกี่ยวนะครับ แบ่งเป็น1/3 1/3แป๊บนึง อย่างนี้ได้ไหม ดูก่อน1/3ก็คืออย่างนี้นะครับ ไอ้ด้านที่ขาดเราไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ยังไงก็เอาใส่นะครับ เราใส่รูบนเหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็ส่วนเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ต้อง1/3ก็ได้นะเอาเหมือนคันที่แล้วอะ นี่ ไม่ต้องแบ่งก็ได้คันนี้มันจะคันใหญ่หน่อยนะครับ ซึ่งมันจะแรงนะครับ ชึบ อุ๊ยเลื่อน อันนี้คือโนสามนะ มันจะใหญ่กว่าโนหนึ่งเดี๋ยวให้ดู นี่ โนหนึ่ง โอ้โหไม่มันไม่ได้ใหญ่หรอกแค่มันกว้าง เนี่ยมัน โอ้โห แต่ความแรงไอ้นี้ผมบอกว่าถ้า แล้วแต่คนชอบนะคน มันแรงพอๆกันนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะ เวลาเป่าก็จะแรงนะแต่มันจะปิวหน่อยนะอันนี้มันจะ ไม่ปิวเลยแหละแทบจะไม่ปิว แต่ถ้าใครเป่าปิวนี่แบบ เป่าได้อุบาทมากเฮ้ย ไม่ใช่ไป ต่อไปก็เดี๋ยวโน3เอ้ยไม่ใช่โน4แป๊บเดี๋ยวรอก่อน มาแล้ว เอ้ยสายพัน โน4เดี๋ยว มา โน4แล้วก็ ไม่เหมือนนะครับโน4มันถ้าพับใช้แค่ครึ่งแผ่นนะ โน4ครึ่งแผ่น อันนี้เราก็พับธรรมดาครับ ที่ไม่พับธรรมดาเราจะเพิ่มมาตรงนี้นะครับ ก็คือพับครึ่งนะครับ นี่ ชึบ นี่นะครับเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็ อย่างไรอย่างนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้ใส่เข้าไปนะครับ นี่ เป็นสายมีปีกนะครับ ซึ่งมันจะแรงหน่อยนะ มันจะปิวง่ายแหละ แต่มันค่อนข้างแรงนะผมว่า เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้เราก็ธรรมดานะครับ3เหมือนกันนะ1 1 2 3ในครั้งนี้เราจะพับเส้นเหมือนครั้งที่แล้วนะ ครั้งนี้ผมยังคิดวิธีทำให้ไม่ปิว ไม่ได้อะ มันสูตรมันแบบมันยากอะ ผมไม่ได้อัดนานเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือโน4จะไปโน5แป๊บนึง โน5เราก็จะใช้ ครึ่งแผ่นเหมือนกันนะ โน5นะมันจะ กึ่งสูตรที่ผมสอนไปแล้ว แต่ผมว่ามันแรงนะแรงมากนะ มันโคตรแรงเลยอะ สูตรนี้ผมว่ามันโคตรแรงเลยนะ เราจะมาเริ่มตรงนี้นะ มันก็เหมือนเดิมนะ เอาคุณปลาตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้ว เอาอะไรก็ได้ไม้ เอาเนี้ยมาใส่ตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆดึงขึ้นอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ตอนแรกเดี๋ยว ตอนแรกเป็นอย่างเงี้ย ให้คุณจับไว้อะแล้วค่อยๆดึงขึ้น อุ๊ย นี่มันก็จะได้อย่างนี้ ตัวนี้ผมก็สอนไปแล้วเนาะ เอ้ยตัวนี้ยัง ไทยแลนด์ยัง คุณได้อย่างนี้ครับคุณก็ทำอีกด้านหนึ่งครับ แล้วมันจะ เปลี่ยนตรงนี้แหละครับเปลี่ยนก็คือ พับอย่างนี้ ก็คือเราไม่ต้องเอาไอ้ตรงนี้เข้าไปด้านในนะแล้วก็พับไปเลยนะ <laughs> ซึ่งมันโคตรง่ายเลย นี่นะครับก็ เป็นอย่างนี้ ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะ คุณจะใส่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณครับ ถ้าใส่ล่างหน่อยมันก็จะแบบแรง ก็จะแรงนั่นแหละแต่คนบอกมันจะปิวง่ายถ้าใส่บนหน่อยมันก็จะปิวยากแต่มันก็แรงเหมือนกัน ส่วนตัวผมชอบบน เพราะมันแบบ แรงดี นี่โน5นะครับ ชึบ นี่โน5เดี๋ยวเราไปดูโน6กันเลยอันนี้โน5เสร็จไปแล้วนะครับ โอเคโน6เราก็ใช้ ครึ่งแผ่นเหมือนเดิมนะครับ นี่คือโน6นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนตรงที่ว่าพับง่ายขึ้นนะครับ โดยการ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็พับครึ่งครับ อุ้ยเสียงดังเลย คุณเห็นตรงนี้ใช่ไหมนั่นแหละมันก็เหมือนสูตรที่แล้วอ่ะ แค่มันเปลี่ยนตรงที่ว่า มันง่ายกว่า เนี่ยคุณจะพับนี้ก็ได้เนี่ย แต่มันจะพับยากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนก่อนเอ้ย ผิดด้านทำไม เราก็ไม่ต้องทำอีกด้านนะ นี่มันสูตร เราจะเปลี่ยนมันตรงนี้นี่แหละ มันก็เหมือนเดิมเลยนะอุ้ย มันยากอ่ะ นี่ไง เราก็จะได้รถอุ้ยอุ้ยเบี้ยว เฮ้ยอ๋อเนี่ยไม่เบี้ยวแล้ว โอเค เราก็จะได้อย่างนี้มานะ ก็เหมือนสูตรที่แล้วนะครับ แต่สูตรที่แล้วมันอย่างนี้ยังไงบอกไม่ถูกเสร็จแล้วเราก็เอาหัวนี้ใส่นั่นนะ นี่ เรียบร้อยครับไทยแลนด์ <laughs> ไทยแลนด์โน6ใช่ไหมถูกแล้ว แป๊บหนึ่ง โอเค ชึบ อันนี้คือโน6เดี๋ยวเราไปดูโน7นะ โน7เราจะใช้กระดาษครึ่งแผ่นเหมือนเดิมนะ แค่อันนี้มันจะกึ่งๆอากาหน่อย อากาคืออะไรมันคือสูตรธรรมดานะ สูตรธรรมดาแต่มีหลากหลายมากแบบหลายจริงๆอ่ะแต่ผมก็ทำคลิปรีวิวนะครับ สูตรอากาก็ บอกว่าถูก กึ่งๆอากาแบบเวอร์ชัน2อ่ะเดี๋ยวให้ดู เสร็จแล้วเอ้ยเดี๋ยว ก็คืออาการมันจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวพับครึ่งก่อนตอนแรก พับครึ่งเสร็จ คุณก็พับอย่างนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับคุณก็เอาหัวตรงเนี้ยหัวเนี้ยมาโดนมาแบบให้แบบตรงกับเส้นกลางอ่ะอย่างเงี้ย โอเคเข้าใจยังมันคือสูตรอาการนั่นเองอาการแบบเก็บหัว โอ้โหอะไรวะ ผมก็ทำคลิปสอนพื้นฐานไปแล้วนะ อันนี้เราจะเริ่มทำแบบขั้นเทพแล้ว มันแรงทุกคันอยู่ที่คุณว่าจะเป่าไง ชึบ นี่ครับ อุ้ยหัวเก็บต้องแก้ก่อน โอเคขออภัยครับ นี่เลย อันนี้ เราก็ได้อย่างนี้มานะครับ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งนะไม่ต้องอีกฝาโอ้โห ไทยแลนด์นี่มันได้หลายอย่างเอง เพื่อนผมมันคิดไทยแลนด์อันนั้น ไทยแลนด์12โอ้โห โคตรแบบ แรงมาก แต่คันนี้ผมว่าแรงที่สุดแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่คนเป่า เอ้ย เอาผมมาผิดด้วยนะขออภัยนะโอ้ขอโทษ ทำอย่างนี้พูดผิด ธรรมดานะ มีมือมั่ง ทับหัวนี่แหละ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับคุณไม่ต้องพับอย่างนี้นะ เราก็แค่ใส่ตรงกลางอ่ะ พับนี้มันจะหลุดง่ายหน่อยนี่ โอ้โห ที่จริงอันนี้ผมไปซื้อลิขสิทธิ์เพื่อนมา มัน เสียไว้ไม่น้อยนะ เสียไว้40อยู่40 บาท โอ้โหกว่าจะซื้อมาได้โคตรนานเลยนี่ คุณจะสงสัยว่าทำไมผมไม่พับเนี้ยใช่มันมีอยู่แล้วก็คือตรงนี้ มันจะเป่าดีมากนะก็เป็นอย่างนี้ นี่ เดี๋ยวลองเป่าให้ดู มันแรงนะ ไม่หล่นไปนะ อุ๊ยเจ็บ ต่อไปก็โน8นะ โน8เราเดี๋ยวแป๊บนึง ส่วนโน8นะครับผมได้ทำการสอนไปแล้วก็คือสูตรแบบนี้นั่นเอง คุณก็ไปหาดูได้นะ เป็นอย่างนี้นะ นี่ โอเค อย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโน9โน9แล้วก็ มันพับง่ายนะ โน9ก็เหมือนกันนะ ชึบ อันนี้พื้นฐานมาก่อนนะครับ โอเค ปึ๊บ นี่คือโน9นะ ไอ้ด้านหลังผมว่ามันขาดมันน่าจะไม่แรงนะ ไม่รู้ทำไม ผมฉีกไม่ดีนะ เราก็พับอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่ เสร็จแล้วครับโน9ไม่มีอะไรยากนะ โอ้โห OMG Omega ถือกับ WTF นะว่า the fuck ทำไมมันพับง่ายขนาดนี้โอ้โห ง่ายสำหรับผมเฮ้ยไม่ใช่ คุณสามารถดัดแปลงสูตรแบบจำพวกนี้ได้นะแบบสองอย่างแบบนี้มันได้ เช่นแบบตัดไอ้ตรงนี้ เนี่ย สามารถดัดได้ มันจะว่ามันช่วยไหมมันก็ช่วยนะ เนี่ย มันช่วยในการทำให้รถไม่ปลิวนะถ้าพับขึ้นอย่างนี้ เนื่องจากเวลาลมมันมาใช่ไหม ลมมันจะเข้าทางนี้เสร็จแล้วถ้าเราพับอย่างนี้มันจะดันนี้ขึ้น ซึ่งเราก็พับนี้ออก แล้วพอเข้าไปแล้วมันจะไม่ดันขึ้นแล้วเราจะไปเร็ว โอเค อันนี้ก็มี90นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ จิ๊บจิ๊บ